เอาดิเอาดิมันเต็มมันเต็มเลย
เร็วไปไปไป ไปทีมแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเริ่มเริ่มเอ้ยเอ้ย
โอ้ ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยลากออกไป
พี่เป็นยืนทำไรอ่ะ
เฮ้ย
ขอเสียงให้กับทีม ราชาบ็อกซิ่งสปพ
อันนี้เจ้าถิ่นเมืองกาญนะผม
เจ้าถิ่นเมืองกาญ
โน่นกอดคอกันแล้วตรงนั้น
เอาวะ
รอบที่แล้วทีมนี้กดทีมกรรมการเต้ร่วงเลยนะครับผม
ไม่ล่วงไม่ล่วงล่วงได้ยังไง
กรรมการเต้ไง
เอ้าไม่ล่วงจะล่วงได้ไงล่วงแล้วทั่วซอยไม่มาหรอก
รอบนี้กลับมากดทีม Mr. Fight เพิ่มหน่อย
ต่อไปขอเสียงให้กับทีม Mr. Fight
เฮ้ยขอเสียงหน่อยพวกเราไอ้เหี้ยลำเลียงแล้วมึงเนี่ยมาพูดไม่ดีก็ไม่ได้ถิ่นเขาไอ้โอเคกติกาเหมือนเดิมครับสามสามต่อยสามทีครับผม สามารถเข้าไปช่วยกันได้ แต่เราจะไม่ล็อกเราจะเราจะไม่ล็อกอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยล็อกให้คนต่อยไม่ทำนะ
อ่า ลองให้คนต่อยไม่เอานะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าแต่แต่ถ้าคนอีกคนนึงเผลอต่อยได้แต่พยายามหลีกเลี่ยงหลังหัวนะครับผมแล้วก็ใครไม่ไหวออกไปนะครับผมโอเคนะครับเอ้ยไอ้ยืนถ่ายบนเก้าอี้
ไม่ล็อกคอนะฮะ มีน้ำใจนักกีฬา อ่า นั่นแหละ มึงตัดเพื่อนกันก็วันนี้แหละ ใครออกก็นั่นแหละ มึงโดนตัดแล้ว
โอเคมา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 
ใครออกมึง
เวลาพร้อมนะครับ เวลาพร้อมนะครับ กี่นาทีครับ
เซฟแมนพร้อมนะครับ
สามสามสาม
ของเซฟแมน อ่ะ
เวลาพร้อม
เฮ้ยพี่เบนออกสามไหมอ่ะเอ้าขอเสียงหน่อย เต็มที่รวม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 เลยรวมรวมรวมดิรวมรวมเร็วเออรวมรวมรวมเอ้ยรวมรวมเอ้ยรวมเอ้ยกูโดนกูโดนเร็วเลยเร็วเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูโดน
เอาดิเอาดิมันเต็มมันเต็มไปเลย ไปทีมาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวกูโดนกูโดนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยเฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเอ้ยเร็วโอ้โหแล้วตัวกูหน่อยเดียวโอ้โหกระจกกระจายวันชิบหายแล้วเซฟแมว
เฮ้ย
ลมลมเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ลากออกไป
เอ้ยเอ้ย
เฮ้
เอ้
ย
ยเอ้ย
เฮ้ย ลากออกไป
เอ้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
เร็ว ไหวไหมเอ้ย
เฮ้ยเข้าไปดิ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 
เอ้ยเอ้ย พี่แบนพี่แบนยืนทำไรอ่ะ
เฮ้ย
แบนพี่แบนยืนทำไรอ่ะ
เฮ้ ย
ยังยังอยู่ ยังอยู่ครับ
เฮ้ยลูกพี่มึงยืนอยู่ลุกไปช่วยดิ
ไอ้ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เร็ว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 
เร็ว
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวไหม
เออเอาคนหนึ่ง
พี่เบนออกพี่เบนออก
ไอ้อะ
ไม่ลุมไม่ต้องลุมไม่ต้องลุม
เอ้ยเอ้ย
เดียวไปเลย
เอ้ยเอ้ย
สามต่อ
เอ้ยหนึ่งนาทีมาสองเอ้ย
สองสองไปแฟร์แฟร์แฟร์
สามต่อสอง
เอ้ยเอ้ยเร็วเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่มาเฉย
เอ้ยไหลไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มเอ้ยเอ้ย
ดูดิ
เอ้ยเกี่ยวขาแม่งเลยเฮ้ยเกี่ยวขาแม่งเลยเฮ้ยมาเอ้ย
เฮ้ย
เออโอ้ยเออโอ้
โอ้ โอ้
ย
ย
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เอายังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยไหวโอเคครับผมยกครับ
พอไหมพอไหมโอเคโอเค โอเคครับผม
เรียบร้อยกดล่วง
โอ้ย ขอเสียงตบมือให้กับทั้งคู่ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ
แม่งต่อย มึงว่าดู W W E เวทีเวทีกูพังหมดแล้วเนี่ย
ไปโดน โดนเมื่อกี้
สุดยอดสุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอดสุดยอด
โดนเต็มเต็มๆเลยผมอะ
โอ้ยไหนพี่แต๊กพี่แต๊กเข้ามาหน่อยพี่แต๊ก
แล้วมาตะกู มาตะกูคนเดียวด้วย
ไหนพี่แต๊กพี่แต๊ก สุดยอดสุดยอดขอขอเหรียญด้วยครับผมหกเหรียญ
วิ่งวิ่งออกไปพักแป๊บเดียวเอาจัด
มาฮะครับผมใช่ครับ เดี๋ยวผมจะหักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับแต่ถึงมือลูกน้องผมสองพันห้าครับผมโอเคครับมาถ่ายรูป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 
จังหวะแรกอะจำได้มันมีคนออกไปแล้ว มันวิ่งกลับมาได้ไงวะไม่ทันจริง
นี่ครับโอ้โหห้าพันนะ ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าคณะครับผม อ่าพอดีเลยคนละสองพันผมสามพันผมจะคอคอแทบแตก เอาไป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 
โอเคนะครับผมขอบคุณจากผู้สนับสนุนใจดีจากพี่แซคด้วยรายการนะครับผมนะขอบคุณมากครับผมขอบคุณพี่แซควัยรุ่นทำกินนะครับ
ไปไอ้เก็บไปเก็บไว้ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่ๆอีกหลาย ๆ คนนะครับ ที่สนับสนุน
ไอ้เป็นไอ้เป็นไอ้เป็น
นะฮะ ทุนการศึกษานะครับผมให้กับนักศึกษาที่จะไปจ่ายกันในคืนนี้นะเอาใช่ไหม แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมผู้สนับสนุนจากโซฟาดับเบิลไนด้วยแล้วกันนะครับผมนะ